สวัสดีทุกคนไปเที่ยวกัน วันนี้เราอยู่ที่ภูกระดึงนะ ก่อนจะขึ้นเขาอะก็ต้องมาฟังบรรยายกันก่อน และนี่เราเจอตัวนี้จากประสบการณ์การเลี้ยงมดมาหลายปีของเราอะอันนี้คือปวก ส่วนอันเนี้ยไก่แน่ๆ แต่ไม่บอกทุกคนก็คงรู้ มาเริ่มเดินกันเลย อันนี้คู่เดินของเราเองชื่อปังปอน และทุกคนด้วยความตื่นเต้นจัดอะจนลืมกินข้าวกันเลย สภาพก็อย่างที่เห็น ระหว่างนั่งพักก็เจอลูกหาบเป็นป้าคนหนึ่งนะ ดูดิเขาแบกของมาเยอะมาก คือเห็นเขาแล้วแล้วมีแรงเดินต่อเลย นิดนึง ในที่สุดก็ถึงแล้วนะซัมแหก แต่เป็นกูนี่แหละที่แหกแหกเหนื่อยชิบหาย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทริปนี้นะทุกคนก็คือเป๊ปซี่ ส่วนข้าวถ่ายไม่ทันสำหรับชันเนี่ยเป็นจุดทดสอบแล้วนะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าใครไม่ไหวก็สามารถลงไปได้ก่อนเลย ระหว่างทางก็เจอตั๊กแตนสีสวยๆนะทุกคน แล้วก็เจอเจ้าแมงมุมตัวเขียวที่เกาะอยู่ตรงดอกไม้ น่ารักดีทุกคนเหมือนโบกมือให้เรา พักกันมานานและเกือบชั่วโมงที่เราพักเราก็เดินกันต่อเลย จนผ่านมาถึงซัมบอน จุดหมายของเราอะคือหลังแปนะอีก สามพันเจ็ดร้อย เมตรนุ่น ไปกันต่อ ระหว่างทางอะก็จะค่อนข้างชันมากเลยนะ เราถ่ายมาดูไม่สูงเท่าไหร่ เจอกับน้องคนนี้หน้าตาตลกดีตัวแดงตูดดำ เดินเดินไปก็ถึงซัมกอซางที่นี่จะมีจุดแวะพักนะ แล้วก็ซื้อเป๊ปซี่กับไข่ทรงเครื่องมา ไข่ฟองละสิบบาทนะ ส่วนเป๊ปซี่อาจจะเริ่มที่สามสิบและแพงขึ้นทุกชั้นเลย เดินกันต่อทุกคน ตรงเนี้ยทางยังดีนะ มีสีเขียวๆอะไรให้ดูให้สำรวจไปเรื่อย แต่ทางก็ยังชันเหมือนเดิม เราเดินมาเจอมดตัวหนึ่งตัวดำก้นสีทองสวยมากจริงๆ ระหว่างทางก็เติมพลังกับดอกไม้ได้นะ บางทีก็จะเป็นทางปูนแบบนี้ครับทุกคน ถามว่าดีขึ้นไหม เราตอบเลยว่าไม่ เหนื่อยเหมือนเดิมเลย เดินเดินไปก็มาถึงผ่านผ่านแปร ออกเสียงถูกไหมไม่รู้แต่อ่านเอาเองละกันครับ ไม่มีจุดแวะพักนะ ก็เลยต้องเดินกันต่อ ส่วนนี้เรารู้สึกว่ามันชื้นขึ้น พื้นจะแฉะขึ้นบ้าง เราเจอตัวนี้เป็นแมงมุมไหมไม่รู้แต่ไม่ถึงแปดขา มาถึงซัมกกว่าคนพักกันเต็มเลยอีก สองพันห้าร้อย เมตรถึงจะถึงหลังแป ซึ่งแปลว่าเราเดินมาเกินครึ่งทางแล้วครับ แล้วเรามาเจอสิ่งนี้ นี่คือขี้ช้างครับกับรอยเท้า แล้วก็เจอผีเสื้อสีสวยๆ มาถึงซำกกไผ่ก็ยังไม่มีที่พักครับ แต่เราเหนื่อยมากเราเลยต้องมาเติมน้ำตาลกันหน่อย เรากินเยลลี่ ส่วนปังปอนกินมะขามที่ซื้อมาจากซำแฮกเลยครับ ถุงละยี่สิบบาท กินไปนั่งดูวิวไปนะ ก็สดชื่นขึ้นมาหน่อย เดินมาอีกนิดครับ ก็ถึงซำกกโดน ตรงนี้จะมีร้านค้านะ และมีที่พักค่อนข้างเยอะเลย ลมแรงพื้นที่สีเขียวเยอะ วิวสวย แนะนำให้พักยาวๆเลยครับ เพราะว่าต้องเดินต่ออีกนาน และใช่ครับ เราแวะเติมพลังกับเป๊ปซี่และไข่เหมือนเดิม ไปกันต่อเจอฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก เดินเดินไปถึงซำแค่ครับ อีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรจะถึงบนยอดนะ จุดนี้เราแนะนำเลยว่า พักได้พักนะทุกคนอย่าฝืนเลย พอทุกคนดูนี่ ทางค่อนข้างชันนะ และทางขึ้นน่ะส่วนใหญ่จะเป็นหินเหมือนเราเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ระหว่างทางเราก็มาเจอกับน้องคนนี้ครับ น่าจะเป็นทากสักชนิดหนึ่ง เรามีโอกาสนั่งพักข้างๆพี่ลูกหาบนะ ก็แอบมาส่องอุปกรณ์สำหรับหาบกันสักหน่อย อันนี้ทั้งหมด สี่สิบ กิโลครับ เดินทางกันต่อทุกคนดูทางสิที่เราบอกไว้ไม่เกินจริงนะ และนี่คือส่วนที่เราท้อที่สุดนั่นคือบันได เราจะเจอบันไดนับไม่ถ้วนจนเราต้องพูดว่าบันไดอีกแล้วเหรอวะ บันไดแล้วก็บันไดแล้วก็บันไดบันไดครับ และอันนี้พีคมากคือบันไดที่ชันมากๆ มากๆ มากๆ ก้าวขาแทบไม่ออกมาแวะเติมพลังกับดอกไม้กันต่อ เราเป็นคนที่เดินไปดูข้างทางไปนะ เจออะไรสวยๆก็ถ่ายเก็บไว้ และนี่อาจเป็นจุดที่สวยที่สุดสำหรับวันนี้ เพราะนั่นก็คือบนยอดหลังแปครับ และป้ายในตำนาน มาถึงหลังแปเนี่ยเห็นไหม ติดต่อที่พัก สามจุดห้า กิโลเมตร กูจะบ้า ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน แต่ก็ต้องเดินกันต่อครับทุกคน เดี๋ยวไม่มีที่นอน ถึงจุดเช็คอินครับ ต้นไม้เหงาๆ เดินเดินไปจนถึงวังกวางครับ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่เราจะนอนในคืนนี้ และนี่คือเต็นท์ของเรา เป็นของทางอุทยาน รวมอุปกรณ์การนอน สามร้อย นิดๆ เย็นแล้วกินข้าวเย็นกับผัดมาม่าครับ เหนื่อยขนาดนี้กินอะไรก็อร่อย เราเจอสิ่งนี้สมชื่อวังกวางเลยจริงๆ มีทั้งสีน้ำตาลและสีดำครับ แล้วก็เจอมดสีดำตัวใหญ่เป้ง น่าจะเป็นมดในตระกูลหนามคู่ครับ หลังจากนี้ภาพตัดตื่นมาอีกทีเดินกันต่อครับ เริ่มเดินตีห้าจุดหมายผานกแอ่น เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ทุกคนรวมกันอยู่ที่นี่โดยมีการนัดหมายครับ วันที่เราไปเนี่ยตรงกับวันหยุดยาวคนเยอะมากๆ รอพระอาทิตย์อยู่นานเลยครับ เราลืมนัดพระอาทิตย์กัน พระอาทิตย์ไม่ขึ้นมาให้เห็น เพราะว่ามีเมฆเยอะนะ เลยเก็บบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดู ได้ดูวิวสวยขนาดนี้ ก็ถือว่าคุ้มที่ตื่นมา ใช่ไหมนะ หลังจากที่ผิดหวังกับพระอาทิตย์ ระหว่างเดินทางกลับหมอกก็ลงหนามากๆ ถือว่าคุ้มแล้วแหละที่ได้มา ระหว่างทางก็เจอต้นไม้ที่ไม่เคยเห็นเยอะแยะเลยนะ ต้นนี้น่ารัก ต้นนี้ก็น่ารัก ต้นนั้นก็น่ารัก ส่วนพืชที่เราชอบจะเป็นพืชในกลุ่มนี้ครับ เป็นพืชกินแมลง สวยมากจริงๆ เราเพิ่งเคยเห็นเขาอยู่ในธรรมชาตินะ เจอกับฟองแปลกๆครับที่เราจำได้ว่าเกิดจากแมลง และเราก็เจอกับพี่มากขาสีสวยๆ เดินไปถึงเต็นท์เก็บของแล้วก็เดินกันต่อครับ ขากลับเราจะไปถ่ายรูปกับจุดเช็คอินให้หมดเลย อันนี้เป็นอาการของคนที่เดินเยอะเกินไปจนใกล้บ้าครับ แต่ระหว่างทางหมอกลงหนามาก สวยสุดๆเลย เดินมาถึงจุดเช็คอินที่หนึ่งขอสักหนึ่งแชะ เดินกันต่อจนถึงป้ายผู้พิชิตครับ เป็นอันจบทริปสนุกสุดๆเลย